พูดร้อย
เออแล้วนี่นะ
ห้าจะดูดูได้
อ๋อโมบายใช่ไหมกีฬาโมบายตอนนี้
เราเราทำว่า
ดาบาทโม
กี่บาทห้าสิบบาททอง
ห้าสิบบาท
เราเราไม่พูดเลย
ว่าแต่จะเตรเจ็ดสิบเหรอแต่จะนอเป็ดห้าสิบอ่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้ปลาทอดที่คิว
กัดได้กัดเลย
เฮ้ยเปิดได้เลย
ว่าสวยเลยคิวล้างมือเนี่ย
ฮะ ไหนล้างไหนล้างนู่น
เออใส่เยอะอีก มือจะแฉะหมดเนาะใส่ให้เนาะ
ไหนนี่ตีกันเองเมียน
อื่นเราตัวมาแล้วเนาะอื่นมาอื่นไม่ได้ใส่เจลเนาะ
อะไร
เจลล้างมือ
มา
อ๋อไอ้ด่านตรวจโรคนะ
โดนเขายิง
ผมตรวจแล้วไม่เจอ
ไม่เจอหมอ
ไม่เจอหมอ ว้านี่กูทมเลยวะ
ไม่ได้โต๊ะมาเนี่ยเราพดมันตีหรือ
นูกระตุจะนอสินะ
ไอ้ใครมันด้วย แต่ดูบายหน่อย เนี่ยมาโป้งเลยมั้งลูกพี่
เยอะ มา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 
เตา
เตาไม่กินเอาคริสเอามาให้พ่อเองด้วยจาน
มันคือขีดไทยนะนี่ เจ็ดตะคุงเจริญก็เจ็ดตะคอมนะ
คอมให้หนอ
มันพลิกเอาตายแย่มันได้มาพัดมัน กินเอาใจแย่พัด
ตาเย็นหุบพอกเนี่ย
เนี่ยนะโนตาหนุ่มใหญ่
บองโกนเจ้าอยู่ เมืองมาเด้อกินข้าวพี่น้อง
งมเออ
เอาว่าฉันคุ้นดี
พี่สีเสียบเนาะเนาะ
อืมกองหนอ
ชิบายตัว
ลองลองเมงกงอ่ะ
ไป
เสียงนี่ลงทองเลยที่โลกเนี่ย แต่ก่อนที่โลกกับผมทำงานนี่ที่โลกน้อยจัง
กัดมันระ บ้ามันไง
บานบอนดีโซลมาโมงปีโมงมันเกระคลูน
อ่า อ่าเรือ ดะติดได้สุน
มะม่วงกลาเองเนาะ
ดีโตมายั่งนี่
ไอ้วันอื่นตื่นเช้าไม่มาหรอกเด้อไม่วันอื่นตื่นสายฉลาดนะกีหนุ่ม
อืม อันยาหกโมงเหรอก่อนนี่ปรับอันปีปรึก จริบ
ดูสภาพนอนตื่นสาย
มุดจนทะเลมือเขาทมเลย
อามุ
ความจน
ปั๊มเมือดปั๊มเมือดไปปรึกนัวเขา
อารมณ์ท่วมได้เด้อแต่เจอารมณ์ท่วม
ใส่รองเท้าผิดไปเหรอ
รองเท้าใครไป
ไอ้รถเสื้อใส่รองเท้านี่ไป อันนี้ใส่รองเท้ารถเสื้อมา
ติดตามมาบ้านมาด้วยป่ะ
อืม
อืมอร่อย
กินคำใหญ่ๆมันจะได้กินเหรอ พอให้ซื้อกล้องแล้วกันกินคำใหญ่
บอแมคโครเนื้อเงินเนี่ยส่งเพลงจะเนื้อ รถสแตนบายนี่จำเหย เวียง
สู้สู้แรง
โอ้พี่อะไร
เจนวัดเมื่อกี้ได้เท่าไหร่
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
อืมรอบสอง สามสิบสาม
ไอ้อ้วนเองเท่าไหร่
สามสิบสอง พี่เท่าไหร่
สามสิบสองคือกันปะ
สามสิบเอ็ดเว้ย
อืมเลยยนเจิมปโยเอหมดปีโนโน
เอ้ยเจ๊งเหรอเดี๋ยวจะป่า
กลัวเขาตัวโรคเจอโรคเอดส์ครับ
มองไม่เห็น
เอาหน้าผากแช่เอมาตั้งแต่สี่แยกพุ่นหวัง
สี่แยกนะผมยกตั้งแต่ออกมา
ที่เอกเรื่องน่ะยายนึกใบเองเบิกจ้ะน้ำแม่
ไปจานไปด้วย
ทำงานตรงนี้หน่อย
ไปด้วย
ไปไหน
ลงไปข้างหลัง ปะขนาดดังเนอะ
อะไร ฮะ
นี่ ได้นะ
โอ้บันดีเวพลม
เอามันจะไปไหนน่ะเอ็งไม่ขับรถหกปิกอัพลงไปเติมน้ำมัน
เดี๋ยวโบยเติมมุนไหน
อ๋อจ้อ ไม่โคตรเติมเลยบ่
เติมแล้วเต็มถัง เต็มถังแล้วจะเติมทำไม ตาแกกินเยอะจริงๆเลย
งานการไม่ได้ทำครับ
ไอ้นี่เรื่องไม่โคนเนี่ยกระโดดผม
กินไรก็เขา
พวกไม่อยากโกงไม่โกงเลยไอ้เทียนปัดหลับอ่ะผมปัดรุ่งเลย ไอ้เจ้ามุกกายเลย
ไม่ได้ล้างรถเลย หมดแต่ไถหน้าวะ
ล่างได้ตุ้มเงิน ข้าพูดมันมาห้าของ
อ๋อก็เลยบะ
ใช่ดิ
กระฟุน
ไปดูละ
อืมฟูยแม็ก ไปกินข้าวเสร็จเดี๋ยวเราจะพาลงไปดูข้างล่างครับ
ยังได้ เอาเองเอาเองแต่ตก
มา วันนี้นับหน้าที่จกโดยเสียคริสครับ ออกมานี่ แบบไหนของมันวะ น้ำขังเลยครับฝนตกมารอบก่อน ได้ย้ายออกไปเลย หลายๆทีมเนาะพูดถึงก็หลายๆทีมก็จอดไปแล้วครับ งานช่วงนี้ก็อย่างว่าแหละไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นี่ก็ พอได้ทำครับ โอ้อากาศเริ่มร้อนแต่เช้าเลย อ๋อเดี๋ยว โอ้ ลืมกินน้ำเสียเตา อ่ะ โอ้ มาคริน จนปงถอยเสียหมดเลย รุย โน โอ้ร้อนแล้วจะไปแล้ว เอา ใส่ดินใส่ดิน ร้อนจัด โอเคครับเดี๋ยวเราติดตามมันคลิปหน้าแล้วกันครับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนไว้เพียงเท่านี้แหละครับ <laughs> ไม่รู้จะให้ดูอะไร บ๊ายบายครับสวัสดีครับ